สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้นำพระกุ จังหวัดลพบุรีมาให้เพื่อนๆได้ดูและได้ศึกษาอีกองค์หนึ่งนะครับ พระกุองค์นี้เป็นพระนาคปก จังหวัดลพบุรีนะครับ ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ดูและได้ศึกษานะครับ พระนาคปกจังหวัดลพบุรี มีอายุในการจัดสร้างนะครับ ประมาณ 700-800 ปีขึ้นไปนะครับ ในการขุดค้นพบนะครับ มีด้วยกันหลายแบบหลายพิมพ์นะครับ เป็นทั้งพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลางนะครับ รูปลักษณ์จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่พระกุจังหวัดลพบุรีจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ พระที่ขุดค้นพบนะครับ จะเป็นพระเนื้อชินนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ หรือชินตะกั่วนะครับ ที่ขุดค้นพบ แต่พระเนื้อดินนะครับ ที่เป็นพิมพ์พระนาคปกไม่มีปรากฏให้เห็นนะครับ หรือไม่มีการพบเห็นในกุนะครับ ที่จังหวัดลพบุรี องค์นี้ที่ผมนำมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ จะเป็นพระนาคปก เนื้อชินเงินนะครับ ของจังหวัดลพบุรีนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมและได้ศึกษานะครับ พระนาคปกนะครับ มีการขุดค้นพบภายหลังนะครับ มีการขุดค้นพบด้วยกันหลายที่นะครับ แต่ที่เป็น ความนิยม ของประชาชนทั่วๆไปนะครับ ก็คือพระกุ จังหวัดลพบุรีนะครับ ขุดค้นพบที่ วัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่เป็นการเล่นหาและ มีชื่อเสียงที่โด่งดังของจังหวัดลพบุรีนะครับ องค์นี้เป็นพระกุวัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นเนื้อชินเงิน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆว่าพระกุจังหวัดลพบุรีจะมีจุดสังเกต และการดูอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ พระกุ ผมจะบอกเสมอนะครับ ต้องมีความเป็นธรรมชาติ ถ้าเพื่อนๆได้เจอนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ รูปทรงของ องค์พระนะครับ จะมี เศียรพญานาคนะครับ 7 เศียรนะครับ อยู่ด้านหลังขององค์พระนะครับพระจะเป็นองค์พระนั่งสมาธินะครับ บนชั้นนะครับ นั่งบน ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นอาสนะนะครับ บางทีนะครับ ผู้คนจะเรียกกันแตกต่างไปนะครับแต่ทางผมจะเรียกว่าอาสนะชั้นอาสนะนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ชั้นตรงนี้จะมีด้วยกันหลายชั้นนะครับ บางทีก็มี ชั้นเดียวนะครับเขาจะเรียกว่าชั้นเตี้ยนะครับ แล้วก็มี3ชั้น2ชั้นนะครับมีฐานต่ำฐานสูงนะครับที่เซียนๆเขาเรียกกันนะครับ แต่ผมจะเรียกว่า3ชั้นนะครับ อาสนะตรงนี้นะครับจะมีด้วยกัน3ชั้นสังเกตง่ายๆนะครับเพื่อนๆบางองค์นะครับก็จะมีชั้นเดียวนะครับ บางองค์ก็จะมี2ชั้นและแต่นะครับมีหลากหลายนะครับแต่ต้องมีความเป็นธรรมชาติความเก่าให้เห็นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆให้สังเกตนะครับพระนาคปกแล้วก็ ถ้า ให้เราดูนะครับ ว่าเป็นพระกุลพบุรีหรือไม่นะครับจุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆบนฝ่ามือขององค์พระ เพื่อนๆเห็นไหมครับจะมี บนฝ่ามือขององค์พระเห็นไหมครับจะมีจุดกลมๆตรงนี้นะครับคล้ายๆลูกแก้วนะครับอยู่บนฝ่ามือตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระกุจังหวัดลพบุรีนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราเจอพระ นาคปกนะครับให้เพื่อนๆดูทรงพิมพ์นะครับและให้สังเกต ตุ่มกลมๆบนฝ่ามือนะครับจะมี กลมๆบนนี้นะครับบางคนนะครับเรียกว่าลูกแก้วนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นพระกุอื่นนะครับจะไม่ปรากฏตรงนี้นะครับจะไม่มีตุ่มกลมๆตรงนี้ที่พบเจอกันทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ องค์นี้จะเป็นพระกุจังหวัดลพบุรีนะครับแล้ว เราจะมาดูความเก่าว่าถึงยุคหรือไม่ถึงยุคนะครับให้เพื่อนๆดูเนื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ชัดๆนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูตั้งแต่เศียรพญานาคองค์ตัวบนเลยนะครับ ตัวบนเห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติอันนี้จะเป็นเนื้อ ชินเงินนะครับ ชิ้นเนื้อชินเห็นไหมครับมีการกระเทาะหลุดล่อนไปนะครับแต่จะปรากฏความเก่าให้เห็นไหมครับเนื้อจะออกดำนะครับ อายุหลายร้อยปีนะครับเนื้อชินจะแห้งนะครับเห็นไหมครับแห้งและเปลี่ยนสีเป็นสีออกสีดำๆคล้ำๆนะครับ แล้วจะมีความฉ่ำนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ถ้าเป็นพระใหม่นะครับเนื้อชินนะครับจะสดใสนะครับเปล่งปลั่งนะครับก็ถือว่าไม่ถึงยุคนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูเนื้อนะครับเห็นไหมครับเนื้อชินเงินนะครับ จะมีออกสภาพแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นสี ที่คล้ายคลึงกันนะครับบริเวณใบหน้าองค์พระเห็นไหมครับ จะมีสีออกดำๆเหมือนกันนะครับบ่งบอกถึงความเก่านะครับ แล้วก็เพื่อนๆมองอีกทีหนึ่งนะครับว่ามีความฉ่ำนะครับไม่แห้งกระด้างนะครับอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ เนื้อชินจะออกแบบนี้นะครับเนื้อชินเงินที่อายุหลายร้อยปี นะครับให้เพื่อนๆดูความเก่าของเนื้อชินนะครับ อันนี้ผมขยายให้เห็นชัดๆเลยนะครับ แล้ว ให้เพื่อนๆนะครับให้ดูคราบนะครับ ไขสนิมนะครับเนื้อชินเงินนะครับจะออกโซนนี้นะครับ เห็นไหมครับไขสนิม ตรงนี้นะครับเนี่ยไขสนิมนะครับเนื้อชินเงินจะออกแบบนี้นะครับ ไม่ขาวนะครับไม่ขาวเหมือนกับเนื้อ ชินตะกั่วสนิมแดงนะครับถ้าชินตะกั่วสนิมแดงเขาจะเหมือนมีขาวๆคราบขาวๆจับแล้วมีใยแมงมุมนะครับเนื้อชินเงินเขาจะออกอีกโซนหนึ่งเลยนะครับเห็นไหมครับให้เปรียบเทียบนะครับ นี่ครับไขสนิมเห็นไหมครับตามกาลเวลาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จุดสังเกตนะครับ และจะมีการระเบิดหลุดล่อนของคราบเห็นไหมครับไขสนิม ให้เพื่อนๆดูนะครับ ส่วนที่เป็นนูนสูงนะครับ เห็นไหมครับจะมีการสัมผัสและก็มีการหลุดนะครับหลุดของคราบไข เห็นไหมครับมีการหลุดล่อนของคราบไขจะปรากฏเนื้อให้เห็นนะครับอันนี้จุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตขององค์พระ เห็นไหมครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับพื้นผิวให้เพื่อนๆสังเกตเลยนะครับแล้วก็ดูผิวนะครับผิวขององค์พระนะครับ จะยุบเห็นไหมครับ บริเวณหน้าอกองค์พระนะครับเห็นไหมครับจะสังเกตได้ง่ายพื้นผิวจะยุบยวบยาบยุบยาบนะครับหรือเป็นเหมือนผิวมะระนะครับที่เขาเรียกว่าผิวมะระนะครับจะมีการระเบิดของเนื้อนะครับ คือจะดันจากข้างใน ออกมาข้างนอกนะครับให้เพื่อนๆสังเกตแบบนี้นะครับเห็นไหมครับพื้นผิวจะ ยุบยับยุบยับนะครับ จะไม่ระเบิดจากข้างในจากข้างนอกไปข้างในนะครับ แต่ผิวเหมือนจะดันจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับพื้นผิวเลยยุบนะครับ และสังเกตลูกแก้วไหมครับ บนฝ่ามือนะครับของพระนี่นะครับลูกแก้วนะครับ กลมๆบน ฝ่ามือขององค์พระ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพระลพบุรีนะครับและจะมีความเก่าเห็นไหมครับเหมือนกับเนื้อดันจากข้างในไปข้างนอกนะครับ จะ มีรอยยุบแตกนะครับให้ปรากฏให้เห็น แล้วจะมีคราบไขนะครับ ไขสนิม จับบริเวณรอบๆนะครับคราบไขสนิมเห็นไหมครับจะ มากบ้างบางบ้างนะครับ มากบ้างน้อยบ้างเป็นจุดๆนะครับจะไม่เสมอกันนะครับเห็นไหมครับแล้วจะมีรอยยุบย่น แตกตามกาลเวลานะครับมีการกระเทาะหลุดล่อนไปนะครับของคราบ อันนี้บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็หลักๆก็สังเกตประมาณนี้นะครับด้านหน้าขององค์พระนาคปกจังหวัดลพบุรีนะครับ ด้านหน้าก็ดูกันง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ว่าจะมีจุดสังเกตและสวยสดงดงามอย่างไรนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูด้านหลังก่อนนะครับดูสภาพโดยรวมนะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับแต่จะมีร่องเห็นไหมครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระลพบุรีนะครับ หลังองค์นี้จะเรียบนะครับบางองค์จะเป็นลายผ้านะครับเป็นตะแกรงเป็นลายตะแกรงนะครับอันนั้นจะพบเจอได้เยอะนะครับ เป็นหลังลายผ้าจะพบเจอเยอะนะครับส่วนหลังเรียบ แบบนี้นะครับ ที่ผมพบเจอมานะครับน้อยองค์มากนะครับและมีสภาพความสมบูรณ์นะครับ ของ หลังองค์พระนะครับองค์นี้สวยงามนะครับ สภาพโดยรวมยังสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราดูกันใกล้ๆนะครับ จะบ่งบอกถึงความเก่าความเป็นธรรมชาติ ให้เพื่อนๆดูด้านบนก่อนเลยนะครับเห็นไหมครับ ซึ่ง พระกุนะครับไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับให้เพื่อนๆสังเกต มันจะมีสภาพที่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นพระกุ ทันยุคนะครับเห็นไหมครับด้านเนื้อขององค์พระด้านหน้าเป็นอย่างไรด้านหลังก็จะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเป็นพวกพระเนื้อชินนะครับถ้าสังเกตดูนะครับไม่ว่าชินเงินชินตะกั่วสนิมแดงนะครับ พวกนี้นะครับถ้าเราสังเกตนะครับหรือชินเขียวนะครับถ้าเป็นพระลงกุถึงยุคนะครับสภาพด้านหน้าด้านหลังต้องเหมือนกันนะครับ จะออกมาคล้ายคลึงกันมากนะครับ ให้ดูเนื้อเห็นไหมครับเนื้อพระนะครับจะออกสีดำๆเหมือนกับด้านหน้านะครับ แล้วคราบนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ คราบด้านหลังนะครับคราบไขสนิมก็จะเหมือนกับด้านหน้านะครับจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับมีการยุบย่นนะครับ แล้วก็ แห้งนะครับถ้าเราดูจะมีความแห้งแต่ ไม่กระด้างนะครับจะมีความฉ่ำของ เนื้อพระนะครับแล้วก็ไขสนิมนะครับถ้าเราส่องนะครับเขาจะมีความฉ่ำนะครับ จะไม่แห้งอันนี้บ่งบอกถึงกาลเวลานะครับจะแห้งตามกาลเวลานะครับ แล้วเห็นไหมครับเนื้อ จะมีการยุบย่น ยวบยาบยวบยาบนะครับ หรือออกลักษณะเหมือนผิวมะระนะครับ จะระเบิดจากข้างในออกมาข้างนอกนะครับ เราสังเกตดีๆนะครับจะเห็นความเป็นธรรมชาติ จะ บ่งบอกนะครับถึงอายุและกาลเวลาในการจัดสร้างองค์พระ ให้เพื่อนๆสังเกตกันให้ดีนะครับ ถ้าเจอพระกุลพบุรีนะครับให้สังเกตประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สังเกตกันไม่ยากนะครับถ้าเพื่อนๆแยกแยะได้นะครับถึงความเก่านะครับความเป็นธรรมชาติ การเกิดคราบไขสนิมนะครับ หรือการแห้งตัวของเนื้อองค์พระนะครับ จะมีลักษณะออกสีดำๆนะครับซึ่งผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปีนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งพระกุนะครับด้านหลังหรือด้านหน้าก็จะเหมือนกันนะครับมีสภาพที่คล้ายคลึงกันนะครับ พระกุลพบุรีมีความศักดิ์สิทธิ์และมีความเข้มขลังสูงนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจอพระกุลพบุรีที่ไหนนะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติม ถึงรายละเอียดต่างๆ จุด สังเกตต่างๆนะครับ สามารถเอาไปเปรียบเทียบ เลือก คัดพระกุลพบุรีได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอสวัสดีครับ